สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีอีกแล้วนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสี จะมาทำการ เปลี่ยนกระถางน้องชายชลนะครับต้นนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางน้องแล้วก็จัดทรงน้องสักหน่อยนะครับ เราจะเปลี่ยนจากกระถาง 5.5 นิ้วนะครับ นี่ครับเป็นกระถาง 12 นิ้วนะครับ นี่ เปลี่ยนกระถางน้องชายชลของเรานะครับ คือน้องโตมากแล้วนะครับ ไม่มีพื้นที่แล้ว เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนกระถางกันเลยนะครับ นี่นะครับชายชลของเราต้นใหญ่มากนะครับ ใบนี่แดงมาเลยนะครับ นี่นะครับ ใบแดงมาก เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนกระถาง ชายชลของเรานะครับ เพื่อเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ เก็บไว้ตั้งแม่นะครับ ต้นนี้ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับ แต่ น้องโตมากนะครับ ใบน้องนี่โตมากเลย นี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนกระถางกันเลยนะครับ ใส่ดินลงไปครับ กระถางใบใหญ่ ดินนี่เป็นดินใบก้ามปูนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชมเพื่อนๆดูรากน้องครับ รากเดินดีมาก เอาน้องใส่วางลงไปแล้วกันนะครับ นี่แล้วก็ วางให้ตรงๆ ก็ กบดินเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วครับทุกคน ชายชลต้นใหญ่ของเรา โอ้ใส่กระถางใหญ่ สวยไปอีกแบบนะครับ นี่ ประคบประหงมทนุถนอม น้องเขาอย่างดีเลยแล้วกันนะครับ มีต้นนี้แหละที่โตไวกว่าเพื่อนนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวเรา เอาเข้าตู้ไปอยู่กับเพื่อนๆของเขาเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ชายชลต้นนี้ เดี๋ยวรอโตอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกระถางนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีไม่มีอะไรมาก ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ